รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผมภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้วเนื่องจากมีข้อผิดพลาดจึงมีการลบและแก้ไขใหม่เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผมส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมากก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆเพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้นพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับผม JoJoe Perfect คนเดิมวันนี้ไม่ได้มาสักให้ดูไม่ได้มาแนะนำเรื่องเทคนิคการสักแต่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในเรื่องราวตอนที่กำลังหัดสักมีหนึ่งอุปสรรคที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวหลายๆคนที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็จะเห็นว่าผลงานผมส่วนมากจะเน้นไปทางเป็นงานสีแต่กว่าจะเรียนรู้มาได้ถึงทุกวันนี้ใช้เวลาและการลองผิดลองถูกมามากมายเลยทีเดียววันนี้ไม่ได้มาขายของอย่างเดียวครับผมมาขายประสบการณ์ให้ฟังด้วยสมัยตอนที่หัดสักแรกๆกับชุดหัดสักชุดแรกที่ผมได้มาก็จะมีเฉดสีที่แถมมาด้วยประมาณ ห้าถึงหก ขวดอันนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้ชัดเจนและ ห้าถึงหก ขวดนั้นก็จะมีแค่เฉดหลักๆที่ให้ลองใช้เช่นเขียวแดงน้ำเงินเหลืองดำชมพูประมาณนี้ครับก็จะทำได้แค่ลองฝึกลงสีให้ติดหรือว่าให้เนียนตาแค่ในเฉดเดียวแต่ไม่สามารถเรียนรู้การไล่เฉดสีได้และพอขยับมาในอีกระดับหนึ่งสีที่แถมมานั้นก็ไม่สามารถใช้กับเนื้อคนได้หรืออาจจะใช้ได้แต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เห็นช่างสักที่เป็นมืออาชีพในยุคนั้นเขาใช้สียี่ห้อที่แถมมาในกล่องกันและด้วยช่วงเวลานั้นที่สักไม่ได้ตังค์ก็ไม่มีงบมากพอที่จะไปซื้อสีมาลองกับลูกค้าหลายๆคนก็เลยได้ลองแค่โทนสีดำไล่เงาหรือลง background ตาม step ไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีงบที่จะมาซื้อสีพอขยับไปได้อีกระดับหนึ่งเริ่มสักได้ตังค์ครั้งละสามร้อย ห้าร้อยก็เจียดไปซื้อสีบ้างแต่ใครที่กำลังหัดสักอยู่หรือช่างสักที่เป็นมืออาชีพแล้วก็จะรู้อยู่ว่าสีขวดหนึ่งไม่ได้ถูกเลยทีเดียวบางยี่ห้อตกสามร้อยห้าสิบหรือบางยี่ห้ออาจจะเกือบถึงสี่ร้อยเลยถ้าเราอยากจะไล่สีให้ครบทุกเฉดก็ต้องเสียตังค์จำนวนมากเลยที่จะซื้อสีมาให้ครบตามความต้องการที่เราอยากจะทำลงไปในชิ้นงานของเราแรกๆผมก็เก็บตังค์ได้แค่ซื้อสีหลักครับเป็นพวกแม่สีหลักๆแล้วก็มาผสมเองตามความต้องการแต่ผลที่ได้ก็คือทุกๆรอบเราจะผสมสีได้ไม่เท่ากันทำให้สีในแต่ละจุดของงานจะดูไม่เท่ากันเช่นถ้าเกิดเป็นสีแดงบางจุดก็อาจจะดูเข้มไปบางจุดก็จะดูอ่อนไปเพราะเกิดจากการผสมที่ไม่ได้สัดส่วนก็ต้องเก็บตังค์ทยอยซื้อสีให้ครบมาเรื่อยๆแต่ด้วยที่เราสักแต่ละรอบนั้นได้เงินน้อยจึงทำให้ความต้องการที่จะซื้อสีเพิ่มเช่นเรามีแดงเข้มแล้วและเราอยากจะขยับซื้อแดงอ่อนไล่ไปเรื่อยๆแต่กว่าจะเก็บตังค์ซื้อสี แดงอ่อนได้แดงเข้มก็หมดเอางบกลับมาซื้อสีเข้มจึงทำให้ขยับขึ้นมาช้ามากครับกว่าจะได้ครบทุกเฉดที่ต้องการใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะได้เฉดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือสีที่เราลองผิดลองถูกขึ้นมาบางขวดเราก็ใช้ไม่ได้จริงเพราะว่าน้ำหนักมือหรืออุปกรณ์ของเราหลายๆอย่างไม่เหมือนกับช่างมืออาชีพที่เรามองเขาว่าเขาใช้สีอะไรบ้างจึงทำให้ผมต้องลองผิดลองถูกซื้อแล้วได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างเช่นสีแดงผมต้องซื้อยี่ห้อละประมาณ สี่ถึงห้า เฉดแล้วก็ต้องลองให้ครบทุกยี่ห้อกว่าจะได้เฉดที่ตรงความสามารถของเราเหมาะกับอุปกรณ์ที่เรามีณขนาดนั้นลองผิดลองถูกหมดตังค์ไปหลายหมื่นบาทกว่าจะได้สีที่ตรงกับความสามารถแล้วมาใช้งานได้จริงๆส่วนสีที่ไม่ได้ใช้ก็วางกองทิ้งไว้โดยไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราลงทุนไปทั้งหมดหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นช่างสักหรือไม่เคยรู้ราคาสีสักก็อาจจะคิดว่าขวดละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยก็ไม่เห็นจะหนักหนาอะไรขนาดนั้นแต่คุณลองคิดดูครับสิบขวดก็ตีไป สามพันห้าร้อย ถึงเกือบ สี่พัน แล้วแล้วอาจจะใช้ได้จริงแค่ประมาณ สามถึงสี่ ขวดในเซตที่เราตัดสินใจจะลองซื้อมาใช้ดูหรือซื้อตามที่เราดูช่างสักมืออาชีพเขาใช้อยู่หรือมีคนแนะนำกว่าจะได้สีที่ตรงความต้องการของเราอย่างน้อยๆต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบ ขวดตีเป็นเงินก็ร่วมหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเกิดใครมีงบหรือมีความพร้อมอยู่แล้วซื้อมาลองแล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ถือว่าโชคดีไปครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำเฉดสีที่ผมใช้จริงทั้งหมดให้เป็นความรู้ของคนที่กำลังหัดสักหรืออยากจะมีอาชีพนี้เป็นงานอดิเรกนะครับผมเพราะผมเข้าใจว่าช่วงที่ผมเริ่มมาด้วยงบที่จำกัดและภาระหน้าที่ต่างๆของชีวิตประจำวันเห็นใจเลยครับว่ามันตัดสินใจลำบากจริงๆเฉดสีที่ผมใช้ทั้งหมดณปัจจุบันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับผมที่ต้องบอกว่าณปัจจุบันเพราะว่าอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนเฉดหรือได้ลองเฉดใหม่ๆยี่ห้อใหม่ๆและทำให้ถูกใจรวมไปถึงความสามารถในอนาคตและอุปกรณ์ที่ดีมากขึ้นมากกว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่เฉดปัจจุบันที่ใช้ทั้งหมดเพราะถ้าย้อนไปเมื่อประมาณปีที่แล้วสีบางขวดที่อยู่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เอามาใช้เพราะเพิ่งจะได้ลองใช้เมื่อไม่นานมานี้หรืออาจจะได้ลองใช้เมื่อในอดีตที่ย้อนกลับไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วณตอนนั้นอาจจะเคยได้ลองจับได้ลองหยิบมาใช้ได้ลองซื้อมาทดลองแล้วแต่ด้วยฝีมือณขนาดนั้นรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ไม่ได้ทันสมัยเท่าทุกวันนี้ก็อาจจะทำให้สีบางสีสักติดยากเพราะว่าเราไม่ได้ทดลองอย่างสม่ำเสมอถึงแม้จะมีช่างสักมืออาชีพที่เรามองไว้เขาใช้และผลลัพธ์มันออกมาดีก็ตามวันนี้เลยจะมาแบ่งความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างสักมือใหม่ที่จะเอาไปลองกับหนังหมูหนังเทียมหรือพอมีความสามารถในระดับหนึ่งที่จะรับจากหนังคนได้แล้วแต่ไม่มีหลักการว่าจะเลือกสียี่ห้อไหนเฉดไหนให้เหมาะกับงานที่เราจะเอาไปทำหรือใครที่จะทำเป็นงานอดิเรกอยากจะลองซื้อสีตามที่ผมแนะนำแล้วไปปรับใช้กับความสามารถตัวเองก็ได้ครับอาจจะลองไปหาซื้อแค่ สองถึงสาม เฉดมันเข้มหรืออ่อนเกินไปมันเหนียวมันข้นหรือมันเหลวเกินไปและลองเอาไปเปรียบเทียบดูครับจะได้เจ็บแค่รอบเดียวผิดพลาดแค่รอบเดียวแล้วก็นำเฉดนี้ที่คุณคิดว่ามันเข้มหรืออ่อนไปไปปรึกษากับร้านขายอุปกรณ์ซัพพลายใหญ่ว่าสีที่คุณมีนี้มันเข้มหรืออ่อนไปอยากจะได้เบอร์ที่เข้มหรืออ่อนมากกว่านี้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเยอะครับจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็รีบกลับมาพัฒนาฝีมือของเราเรื่องอื่นต่อไปครับมาเริ่มเฉดแรกกันเลยใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าสีที่ผมชอบใช้มากที่สุดในตัวละครหรืองานใหญ่ๆที่ทุกคนเห็นจะต้องมีสีแดงเฉดสีแดงที่ผมใช้ณปัจจุบันนี้มีทั้งหมดสี่ขวดครับงานที่ผมใช้ทุกคนก็จะเห็นว่าผมจะปูพื้นดันโคนเป็นสีดำก่อนและแดงเข้มเฉดแรกก็จะเป็นเฉดนี้ครับ เฉดต่อมาก็จะเข้มน้อยลงหน่อย ก็จะเป็นเฉดนี้ครับ ต่อด้วย แล้วก็ต่อด้วยส้มครับ บางงานถ้าเกิดลูกค้าค่อนข้างขาวผมก็จะแซมเหลืองเข้าไปด้วย เหลืองที่ใช้ก็จะเป็นเฉดนี้ครับ สำหรับห้าขวดนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ต่อไปที่จะเห็นกันเยอะๆตามมาจากสีแดงก็จะเป็นสีเขียว เหมือนเดิมครับ ผมจะรองพื้นด้วยสีดำก่อน ดันโคนออกมา เป็นดำ dynamic สนิท เฉดสีเขียวที่ผมใช้ที่เข้มที่สุดก็จะเป็นของ Solid ครับ ต่อด้วย Intense Internal และบางงานก็อาจจะมีแซมสีเหลืองเข้าไปด้วย สีเหลืองก็จะเป็นชุดเก่าที่ใช้กับสีแดงเมื่อสักครู่นี้ครับ เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่แคปไม่ทันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ เฉดต่อมาที่จะเห็นกันทุกงานก็จะเป็นน้ำเงินครับ เฉดที่เข้มที่สุดที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Internal ต่อด้วย Radiant ตามด้วย Internal และเฉดที่สว่างที่สุดที่ผมใช้ก็คือ Radiant ขึ้นรูป ต่อไปเป็นสีชมพูครับ เข้มที่สุดของ Internal เฉดกลางต่อมา Internal และสว่างที่สุดก็ยังเป็น Internal ขึ้นรูปก่อน เฉดต่อไปเป็นเฉดสีม่วงครับ เฉดที่เข้มที่สุดที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นของ Ethanol ตามด้วย Ethanol และสว่างสุดก็ยังเป็น Ethanol เฉดต่อมาทุกคนจะเห็นว่า background ผมจะค่อนข้างออกสีเทาในบางงานที่ผิวลูกค้าค่อนข้างจะขาวหน่อย หรือถ้าเกิดลูกค้าค่อนข้างคล้ำผมอาจจะใช้เป็นดำสนิทผสมน้ำเกลือบางเฉดไล่ระดับขึ้นมาครับ เทาเข้มก็จะเป็นของ Intense เทาอ่อนที่ผมใช้ก็ยังเป็น Intense เฉดต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลเหลือง ผมมักจะใช้กับตัวละครที่มีเครื่องประดับออกสีทองตามความต้องการของผม ผมก็จะใช้เป็นน้ำตาลของ Intense ครับ ต่อด้วยเหลืองของ Solid ขึ้นรูป ส่วนเฉดต่อไปต้องบอกก่อนว่าเฉดนี้เป็นเฉดที่ผมไม่ค่อยจะถนัด เนื่องโดยงานผมไม่ค่อยจะมีสีเนื้อสักเท่าไหร่ ก็จะมีปะปลายบ้างในตัวละครที่มีหน้าคนในงานชิ้นนั้น ผมก็ลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังไม่ได้เฉดที่ตายตัวกับทุกคน งานที่มีตัวละครออกแนวภาพเหมือนหรือเป็นหน้าคน ผมเลยยังใช้เฉดที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่ครับ เพราะผิวลูกค้าแต่ละคนค่อนข้างจะแตกต่างกันมากไม่ใช่แค่ขาวหรือคล้ำ ยังมีความเป็นสีโดยเฉพาะของคนคนนั้นอยู่ ผมเลยลองผิดลองถูกจนได้เฉดนี้มาครับ เวลาที่ผมใช้ทำหน้าตัวละครที่เป็นคน ผมจะเททั้งหมดนี้ แล้วมาเปรียบเทียบตัดสินใจกันหน้างานเลย ว่าเฉดนี้เข้มหรืออ่อนไปให้เหมาะสมกับผิวลูกค้าคนนั้นๆ และจะพยายามทำสีหน้าคน เพราะผมไม่ค่อยได้ทำงานเรียว ไม่ค่อยได้ทำงานภาพเหมือน จึงเอามาเปรียบเทียบกันหน้างาน ไล่ระดับตามความเข้มไปเลยนะครับผมเฉดที่เข้มที่สุดของผมก็จะยังเป็น Intense Intense เฉดต่อมาก็เป็น Intense เฉดนี้เป็นเฉดเดียวที่ผมใช้กับโทนสีน้ำตาลเหลือง คือ Dark Brown ของ Intense และเฉดต่อไปก็อ่อนลง ก็ยังเป็น Intense อ่อนขึ้นมาอีก Intense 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 เอาขึ้นรูปก่อน สองถึงสาม เฉดสุดท้ายผมมักจะไม่ค่อยได้ใช้เลยต้องเจอลูกค้าที่ขาวจริงๆถึงจะได้เอามาใช้บ้างครับยังไงถ้าเกิดใครมีงานเรียวหรือว่าตัวละครที่มีสีเป็นหน้าคนก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับจะเลือกเฉดแรกเฉดกลางและเฉดสุดท้ายก็ได้หรือมีความคิดความสามารถยังไงจะลองดัดแปลงก็ลองไปปรับใช้ดูครับสีสุดท้ายในวันนี้ก็เป็นสีขาวของ Internal ครับผมก็ขอขอบคุณถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยผมก็ดีใจที่วันนี้ได้มาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่ผมใช้จริงๆณปัจจุบันนี้แต่จุดประสงค์จริงๆสำหรับคลิปนี้ก็คือมาขายของอะไรครับแต่สิ่งที่ผมจะได้กลับมาอาจจะเป็นกำไรน้อยนิดแต่สิ่งที่ผมจะได้กลับมาจริงๆคือความรู้สึกที่ดีที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังหัดสักและศึกษาหาความรู้ในปัญหานี้อยู่ครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปอาจจะมีหลายๆคนที่เริ่มจากศูนย์เหมือนผมอาจจะไม่พร้อมเหมือนหลายๆคนที่เขามีงบมากพอเพื่อสร้างความฝันวันนี้ผมเลยจะมาแบ่งปันให้กับคนที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้และมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ถ้าทุกคนกำลังศึกษาอยู่ก็พอจะรู้เรื่องราคาสีกันอยู่ดีใช่ไหมครับถ้าอยากจะพัฒนาให้ได้เหมือนผมทั้งหมดนี้สีที่ตั้งอยู่ทั้งหมดนี้สามสิบขวดถ้าเป็นราคาต่ำที่สุดของบางยี่ห้อก็จะตกขวดละประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบคูณสามสิบเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทและยังจะมีบางยี่ห้อที่ราคาสูงกว่าสามร้อยห้าสิบถ้าคนไหนอยากรู้ราคาจริงๆก็ลองไปเช็คตามร้านขายอุปกรณ์ supply ใหญ่ๆดูนะครับบางยี่ห้อจะราคาไม่เท่ากันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้อไหนหรือร้านไหนเขาจะขายราคาเท่าไหร่ในยี่ห้อนั้นๆแต่ถ้าเกิดใครพร้อมหรือมีทุนผมก็สนับสนุนให้ลองเลยครับจะได้ตัดความคิดที่เราลังเลว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ความสามารถเราจะพอไหมสิ่งที่เราคิดไว้ว่าถ้าเราได้สีชุดนั้นชุดนี้มาลองใช้เราจะทำออกมาได้ดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่าจะได้เปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองไปเลยครับถ้ายังไม่เริ่มก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะสำเร็จไหมแต่ที่แน่ๆไม่สำเร็จแน่ถ้ายังไม่เริ่มแต่สำหรับคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยวันนี้ผมจะมาแบ่งปันให้คุณใช้ต้นทุนน้อยลงแต่อย่างที่บอกผมก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายและถ้าจะให้ผมนำเข้าสีหรือว่าไปตามหาแหล่งที่มาจริงๆผมก็คิดว่ามันเกินตัวผมเกินไปหรือถ้าถึงอนาคตผมทำได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และผมก็ขอแจ้งไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดจะซื้อเฉดสีนอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่สามารถนำมาแบ่งให้ได้จริงๆครับเพราะว่าเฉดที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่กล้าบอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงผมได้ใช้แล้วสีนี้มันโอเคกับผมไหมแต่ในอนาคตถ้าเกิดมีสีไหนเพิ่มเติมมาผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแบ่งขายสีที่ผมใช้ทั้งหมดที่มีให้ในราคาขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมไม่ได้ขายเป็นเส้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากจะลองเฉดไหนสามารถเลือกได้เลยเฉดไหนก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันครับผมหรืออยากจะลองเป็นสีหลักๆก่อนเช่นถ้าจะเอาสีแดงทั้งหมดห้าขวดก่อนก็ได้ครับและจะลองไปขยับเป็นสีอื่นๆก็ได้ครับผมคนที่ต้นทุนต่ำจริงๆผมเข้าใจเลยครับว่าสิบสีราคา สามพันห้าร้อย ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยแล้วก็จะเก็บตังค์ซื้อเฉดต่อๆไปได้ เฉดเก่าก็ดันมาหมดก็ต้องเอาเงินที่เตรียมจะซื้อเฉดใหม่กลับไปซื้อเฉดเดิมวนลูปต่อไปอย่างนี้ไม่ได้ลองเปิดใจไปใช้เฉดอื่นๆสักทีวันนี้ผมเลยจะมาช่วยเพื่อนๆพี่ๆแบบนี้ครับถ้างบน้อยจริงๆก็ลองซื้อไปทีละขวดอย่างน้อยๆก็ได้ลองไปเรื่อยๆครับอันไหนดีก็จำไว้แล้วก็นำตัวอย่างชื่อเฉดไปซื้อกับร้านอุปกรณ์สัก supply ใหญ่ๆต่อไปก็ได้ครับหรือถ้าใครที่ไม่ใช่ช่างสักแต่ว่าอยากจะลองซื้อเฉดที่ผมใช้ไปลองให้ช่างสักที่สักให้กับคุณทดลองใช้ดูเพื่อจะตรงตามความต้องการของคุณงานสีของคุณออกมาประมาณไหนสีทั้งหมดที่ตั้งอยู่นี้ผมแบ่งให้ทุกเฉดเลยนะครับถ้าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับใครโอกาสมาถึงแล้วครับลุยความฝันของเราให้ถึงที่สุดผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาแบ่งขายแบบนี้ได้อีกนานไหมเพราะว่ากำไรมันค่อนข้างน้อยจริงๆและบวกกับเวลาของผมในแต่ละวันค่อนข้างจะมีน้อยถ้ามีคนช่วยก็อาจจะทำต่อๆไปในระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ไหวก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆช่วงนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองเอาไปเรียนรู้กันคุณจะได้ลองใช้สีสิบเฉดในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสีไหนได้ใช้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ผมมอบให้แล้วกันนะครับสีไหนไม่ได้ใช้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มากมายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแลกกับประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สีทุกเฉดที่ซื้อกับผมไปผมก็จะแปะชื่อเฉดไปให้เพื่อง่ายต่อการไปเลือกซื้อกับร้านอุปกรณ์ supply ใหญ่ๆต่อไปนะครับ